ครับ วันนี้วันที่ เก้า มกราคม ปี สองห้าห้าเจ็ด ครับ ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าตากสินในรายการของนานาสาระกับกรนะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในสมัยกรุงธนบุรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในแผ่นดินสมเด็จพระบรมโกศนะครับ หรือพระบรมราชาที่สาม พระองค์ทรงเป็นสามัญชนเกิดในตระกูลแต้ มีพระนามเดิมว่าสิน พระราชบิดาเป็นจีน ชื่อไฮฮอง เดินทางจากประเทศจีนมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย ได้สมรสกับหญิงไทยชื่อว่านางนกเอี้ยง มีหลักฐานบันทึกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเคยเป็นพ่อค้าเกวียนผู้ทรงปัญญา ทรงมีความสามารถด้านกฎหมายเป็นพิเศษ และได้ช่วยกรรมการเมืองชำระถ้อยความของราษฎรทางภาคเหนืออยู่เนืองๆ เพราะทำความดีความชอบต่อแผ่นดิน จึงได้รับให้เป็นเจ้าเมืองตากในเวลาต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ด เอ้ย สองพันสามร้อยแปด ถึง สองพันสามร้อยเก้า นะครับ พญาตากได้นำไพร่พลลงมาสมทบเพื่อป้องกันกรุงศรีอยุธยาระหว่างที่พม่าล้อมกรุงอยู่ ได้ทำการต่อสู้จนเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นแม่ทัพที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่ง และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชรในวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ก่อนที่จะเสียกรุงให้แก่พม่าระยะเวลา สาม เดือน พระยาตากได้รวบรวมกำลังตีฝ่าวงล้อมของพม่าไปตั้งมั่นที่ ที่ต่างจังหวัดเพื่อที่จะกลับมากอบกู้เอกราชอีกครั้ง สมเด็จพระเจ้าตากสินกอบกู้เอกราชไทยได้สำเร็จโดยใช้เวลาเพียงแค่เจ็ดเดือน นับตั้งแต่เสียกรุงให้แก่พม่า หลังจากนั้นก็ทรงเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานี เนื่องจากเห็นว่ามีชัยภูมิที่ดีประกอบกับกรุงศรีอยุธยาเสียหายหนัก จนยากแก่การบูรณะให้เหมือนดังเดิม ในรัชสมัยของพระองค์มีการทำศึกสงครามอยู่เกือบตลอดเวลาเพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง และขับไล่พม่าออกจากราชอาณาจักร หลังจากครองราชย์ได้ประมาณ สิบห้า ปี มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นเหตุให้ในสมัยราชสมัยของพระองค์ต้องสิ้นสุดลง สมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขณะที่ทรงพระชนมายุได้ สี่สิบแปด ปี ต่อจากนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีไทย และได้ทรงย้ายราชธานีมาฝั่งกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อแผ่นดินไทยยิ่งนัก รัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่ทรงปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน คณะรัฐมนตรีมีมติให้ถวายพระนาม ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในความคิดของผมนั้น ผมคิดว่าพระเจ้าตากสินเป็นคนที่ดีมาก เพราะว่าในความคิดของผมแล้วก็คือท่านเป็นขุนนาง อยู่ดีแล้วท่านก็ได้ทรัพย์สินเงินทองมากมายในทุกปี ทรงอยู่พอกินพอใช้ได้ แต่ทำไมท่านถึงต้องมากอบกู้เอกราชอีกครั้ง ทั้งทั้งที่มันก็อาจจะไม่ใช่หน้าที่ของท่านก็ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อพวกเรามาก ผมอยากจะกราบขอบพระคุณท่านอย่างยิ่ง เพราะว่าท่านเป็นบรรพบุรุษที่คนไทยทั้งหลายจะต้องระทึกเอาไว้ในกาลเวลาต่อมานะครับ ก็ขอบคุณครับ